วัยรุ่นวัยทำงานอยากซื้อบ้านสักหลัง แต่ไม่มีเงินเก็บ ไม่ใช่ปัญหาครับ ลองฟังคลิปนี้ดู คิดได้ก่อนก็ตั้งตัวได้ก่อน สวัสดีครับ ผมเอกสันกำแพงครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องการซื้อบ้านสำหรับวัยทำงานที่ไม่มีเงินเก็บนะครับ ว่าสามารถซื้อได้ไหมคำตอบก็คือสามารถซื้อได้ครับ เพราะว่าตามโครงการบ้านจัดสรรต่างๆเนี่ยเขาจะมีบริการในเรื่องของการดำเนินการด้านสินเชื่อให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานรัฐ พนักงานเอกชนที่มีรายได้คงที่นะครับอายุงานตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปนะครับ สามารถที่จะปรึกษากับทางโครงการต่างๆได้นะครับ ซึ่งราคาบ้านในโครงการเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ล้านไปปลายๆนะครับจนถึงหลายๆล้านนะครับ ถ้าท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับ ถ้าสนใจที่จะซื้อบ้านก็ลองปรึกษาโครงการในโครงการจังหวัดนั้นๆดูนะครับ แต่ถ้าใครต้องการบ้านที่มีราคาประหยัดกว่านั้นนะครับ มันจะมีบ้านอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าบ้านสั่งสร้างนะครับ มันจะเป็นบ้านที่เขาคิดราคาคำนวณจากราคาที่ดินบวกราคาก่อสร้างนะครับ แล้วก็บวกค่าดำเนินการเล็กๆน้อยๆนะครับ จึงทำให้ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าใครต้องการบ้านสั่งสร้างในจังหวัดเชียงใหม่ ราคาประหยัดวิวสวย ผมรับดำเนินการยื่นเอกสารให้กับทางธนาคาร จัดหาที่ดินและสร้างบ้านให้ สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ผมเอกสันกำแพง สวัสดีครับ